กวาดก็กวาดทุกวันทำไมมันสกปรกจังวะเนี่ย
สายเลยวะเนี่ย
เอ้า
ตาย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 
กินอะไรก่อนไหมอะลูก
โอ้ไม่เอาแล้วแม่ผมสายแล้ววันเนี้ยแม่อยู่บ้านก็อยู่ปิดบ้านดีๆนะถ้ามีอะไรน่าสงสัยยังไงก็โทรหาผมเลยนะแม่นะ
ได้ได้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแม่โทรหารีบไปทำงานเดี๋ยวลูกเดี๋ยวสาย
โอเคแม่สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ
จ้าสวัสดีลูกเจริญเจริญนะ ใครโทรมานักหนาเนี่ย ฮัลโหล ที่นั่นที่ไหนใครโทรไปแค่นี้นะ
แค่นี้ก็ได้ครับคุณป้า คุณป้าเฮ้ยนี่ผมโทรหาคุณป้านี่ผมจะคุยกับคุณป้านะครับเนี่ย
จะคุยอะไรอ่ะลูก
ผมอยากจะคุยกับคุณป้าไม่งั้นผมไปที่อื่นนะครับ
โถเพิ่งคุยกับป้าแป๊บเดียวเองจะวางอีกแล้วไอ้ผัวป้าเนี่ยมันก็ตายไปตั้งนานแล้วดูสิป่านนี้มันยังไม่กลับมาเลยและป้าเนี่ยก็มีเงินตั้งหลายล้านป้าก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ป้างั้นผมไม่ไปไหนแล้วครับ <laughs> คุณป้าครับผมขอสอบถามข้อมูลนิดหนึ่งนะครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
อะไร
คุณป้าชื่ออะไรครับ
อะไร
นี่ผมถามตรงๆนะตอบผมดีๆหน่อยสิครับ
ป้าชื่ออะไร
อ๋อ นามสกุลล่ะครับ
บอกไปแล้ว
จะไปบอกตอนไหนล่ะครับป้าเพิ่งคุยกัน
บอกไปแล้ว
เฮ้ย อะไรของคุณป้าเนี่ย
ป้าเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลบอกไปแล้ว
อ๋อ ผมร้อยตำรวจเอกสยบจ้องปราบปรามตำรวจปราบปรามยาเสพติดไม่ทราบว่าป้าเคยเอาบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมอะไรบ้างไหมครับ
เฮ้ยเคยสิลูก
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าป้าไม่ได้ฟอกเงิน
อุ้ยตายเงินป้าเนี่ยมันเก่าแก่ป้าไม่เคยเอาไปล้างไปฟอกหรอกลูก
คุณป้าต้องเอาเงินในบัญชีมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับโดยการ โอนมาให้ผมไม่งั้นคุณป้าจะมีความผิดในมาตรา212 224 236 248มีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยนะครับ
เออได้โอนไปหมดเลยนะลูก
จ่ายหมดเลยครับอย่าให้เหลือสักบาทนะครับ
เอาไม่ให้เหลือสักบาทเลย โอนไปแล้วนะลูกหมดบัญชีเลย
อ๋อเหรอครับคุณป้า ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ ฮะ เอาคุณป้านี่มัน100 เดียวนี่คุณป้านี่
เอาก็ในบัญชีป้ามันมี100 เดียวอะลูก
โอ้ย แล้วล้านหนึ่งของคุณป้าล่ะครับ
ไอ้ที่บอกมีเป็นล้านเนี่ยมันอยู่ในกระสอบ
คุณป้าก็เอาเงินน่ะไปเข้าบัญชีแล้วโอนมาให้ผมนะฮะเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์นะครับคุณป้าและที่สำคัญนะครับป้าจะได้ค่าเสียเวลาจากราชการด้วยนะครับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวป้ารีบเอาเงินเข้าบัญชีเลยนะไปธนาคารเดี๋ยวนี้เลย
รีบไปเลยนะครับคุณป้า โอเค
โอ้ยแม่เอาอะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ยกระถุงเงินพ่อเองที่เก็บไว้อะสิ
เราออกมาทำไมเนี่ย
โห นี่แก เรื่องมันเศร้ามากเลยแล้วเรื่องมันก็ยาวมากไปนั่งเถอะลูกเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง
ยังไง
คือคุณตำรวจอะเขาโทรหาแม่ลูกเขาบอกว่า
อ๋อ
ให้แม่เนี่ยส่งเงินไปให้เขาตรวจสอบเพราะแม่เนี่ยไปพัวพันคดียาเสพติดแม่ก็เลยจะเอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารเพื่อส่งไปให้เขาตรวจสอบอะลูก
มันไม่ใช่ตำรวจอะไรแล้วเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เฮ้ยมันเป็นตำรวจจริงๆเขาบอกว่าถ้าแม่ไม่โอนไปเนี่ยแม่จะติดคุก
แม่ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ถ้างั้นถามตำรวจเลยไหม
ตำรวจเหรอ
เออ คุณตำรวจครับ
โอ้ยอย่างเท่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจครับคุณตำรวจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พอดีมีตำรวจโทรมาหาแม่ผมครับแล้วบอกว่าแม่ผมเนี่ยพัวพันกับยาเสพติดให้โอนเงินเข้าไปตรวจสอบแบบนี้ตำรวจจริงตำรวจปลอมครับ
ครับ ปลอมแน่นอนครับผม พวกนี้ที่เล่ามาเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เขาจะโทรมาเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆ เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งว่าแม่เนี่ยมีพัสดุผิดกฎหมาย อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้ใช่ใช่
ว่าเกี่ยวพันกับยาเสพติด หรือฟอกเงิน
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะอ้างแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยโอนเงินให้เขาตรวจสอบ
ใช่เลยค่ะ
แบบเนี้ยมันเป็นตำรวจปลอม 100% ตำรวจจริงเนี่ยเขาจะใช้วิธีออกหมายเรียกครับ ให้ไปพบเขาที่สถานีตำรวจครับผม ยิ่งถ้าให้โอนเงินมาให้เขาเนี่ยปลอม 100% ครับ
เกือบไปแล้วนะแม่โชคดีนะที่แม่เอาเงินใส่กระสอบไว้เนี่ยถ้าอยู่ในธนาคารคงหมดไปแล้วแน่เลยเนี่ย
แม่โอนไปให้เขาแล้วอะลูก
เอ้า
แม่โอนไปให้เท่าไหร่
เยอะมาก
เท่าไหร่แม่
100